ชินบัญชรชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตาวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปีวิงสูนาราสภาตันหังการาทยโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมาหังมัถเกเต,เตมุนิสราสีเซปฏิทิโตไมาหังพุโทโธธรรมโมทวิโรเจเน สังโฆปฏิทิโตมายหังอุเลสพภาคุณากะโรหาเทเยเมรุนุโธซารีปุตโตจักขีเนกนทันโยปิติภาคัสมิงโมขันลานจะวามเกทักขีเนสวรเนมายหังสุงงานันทลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโซตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสิโนสีสัมปันโนโซคิโตมุนิปุงขขว อุมาลกับสโปเทโลมาเฮซีจิตวาทโกโซไมยห้างวัฒนเนิจังอติธาสิคุณากะโลอุนโดอังคุริมาโลจะอุบาลีนันทซีวลีเทราปัญจอิเมชาตานรา,าเตติลากามามะมเซซาสีติวะห้าเทลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติวะห้าเทลาทิตวันโตชินนาซาเชนันตาสิยเตเชนะ อังเขมังเคสุสันทิตารัตนังผูรตโตอาสิทัาขีเนเมตสุตตาเมตสุตตากังท่าชักังปัชะโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังคันธาโมงลาปริตันจาอาตานาริยสุยกังอากาเซชัทนางอาสีเซซาปกาลาสันทิตาชินานาวรสสายุตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาสั้นชาตาทาหิราชตุปัทวาอาเซซาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะซาวสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธาปัญชเชลชีนาปัญชาลมชามหีวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุบังสัพเพเตมห้าปุริซาสภา,าอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชีนานุภาเวนาชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนาชิตาริสังโคสังคานุภาเวนาชิตันตรารโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามีชีนาปัญชเชลเติ ตาหุงสาหัสสมาพีนิมมิตาสาอุทันตังครีเมขาลังอุทิตาโคราเสเนมารัง ธานาทิธรรมวิธีนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานีมาลาตีเลกะว่าพิยุจิตสมพราติงโคลำปานาลาว่ากะมากขามามัตทถยักขังขันตีสุทันตว,วิธีนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานี นาลาคิลิงคาชววาวะลังอติมาตภูตังถ้าวาขี่จกกักรมาสนิว,วสุธารุนันตังเมตตำภูเสกับวิธินาชิตตวามุนินโท ตันเตชสาเพราวะว่าตุเตชยมังฆลานิอุคิตตะกข้ขามาติหัตทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทีผิสังขาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชสาเพราวะว่าตุเตชยมังฆลานิ กตวานากัธรมุทลังอิวะคาพินิยาจินจาย,ยทุตทาวาจ๋านังชยกาย,ยมะเชสันเตนโสมวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชสาพระวตุเตชยมังขาลานีสัจจังวิหาย,ยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิดมนานัอติอันทภพูตังปัญญาปทีปัชริโต,ช,ตชิตวามุนินโทตันเตชสาพระวตุ ตเตชยมังคา,านานันโถปานพระพุชคังวิผุทังมหิดทิงอุตเตนะเทละพุชเคนธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชาาาะสาภวตุเตชายามังคาลานิทุกขาหาทิตที่พุชเคนาสุห,าหัตหัตท้งพัมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพก,กาพิทานางยานาคเทนวิธินาชิตตวามุนินโท ตันเตศสาเพราะวะตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคา,าทาโยวาจนโนทินาทีเนสราเตมะตนทีคิตวานะเนกะว,วิวิธานิจุปัทวานิโมคครังสุขังอธิคเมยนาโลสปัญโย มาหาการุนิโกนาโทหิตายศพ,พพปานินางปูเลตว่าปาและมีัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนาสัจวัเชนะโหตุเตเชยมังขลังชยันตโตโฮธยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนโเอวังตวัง วิชยโยโหหิชย,ยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเส,ส,สปัถวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังขะังสุปภพาตังสุโหทีิตัง สุขโนสุมูตโตจะสุยทัง้งพรามจาริส <bizarre> <to> ุปทาขีนางกายะกรรมมังวจากรรมมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกรรมมังปนิสขเตตทาขีนาปทาขีนาน่กตวานะรพันตัดเทปทาขีเนเพราะว่าตุศัพท์ถ้ามังขลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพ์พระพุทธานุภาเวนะสัาโสธีพระวันตุเตพระว่าตุศัพท์ถ้ามังขลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพท์ พระธรรมมานุภาเวนัสทาโสธีพระวันตุเตพระวัตุสัพธมัมขลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพะสังคานุภาเวนัสสธาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเลโพธิคะเลตหะิงต่หิงตารรมมาธาเนนะพระวันเตปุชิตาสดทิงกัโลนะเตทะวิหารามันทะเลเทเถราจามัชชา นาวกาจะาพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจากอิสลาสปานะปูตาสุขิตาพาวันตุเตชาลาภูชาเยปีจะาอันทสัมภาวาสังเสรชาตาอัะโวปปาติกานิยนิกังธรรมวาลังไปติดจะเตสะเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยยางทาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมะา ลาจะปุคลาสังคโคโหตูสัมคโคจะอัายะจะฮิตาจะอัมเหลักขตูสัมธมโมสัมเพปิธรรมธรรม,มาจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยะมะธรรมเมอริยับปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวฉันโตกาเลเทโวว,วัสสุ วุธีภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเม е นะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาทุขปัตตาจะนิทุขาพญาปัตาจะนิพยาโสกัปัตตาจะนิโซกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมพตังคุณยะสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหนตุคัดฉันตุทเทว,วตาขตาสัพเพพุทธาพระลับปตตาปัเจกา,นานันนจะย,ยังพระลอรหันตาน,านันจเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโซ โหตสับพังสุมังฆลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะพุทธาลุภาเวนัสโธทีฮนตุนิรานตาลังโหนตูสัพพังสุมังฆลังรักขันตูสัพพเทวตาทมสัพพะธรรมานุภาเวนัสโธทีฮนตูนิลันตาลังโหนตูสัพพังสุมังฆลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสโธทีฮนตูนิรันตาลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาทยายบทสวดมนต์ทาสูตรพระปริศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้พนจากทุกไปทั้งปวง จเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายครู่8 8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสาเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุสาสา